เรียกว่าใกล้ตัวทุกเวลาทุกขณะ ไม่ได้เลือกว่าจะเป็นวันพรุ่งนี้จะไม่มี ขณะนี้เดี๋ยวนี้เท่านั้นเราจะรีบเร่งขวนขวายคุณงามความดีให้มากที่สุด มีสิ่งเดียวที่จะเป็นมหาบุญมหากุศลติดในจิตในใจไปในภพหน้าก็คือบุญกุศลภาวนา การภาวนาเท่านั้นที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นมหาบุญที่ยิ่งใหญ่ ทานร้อยครั้งพันครั้งก็ไม่เท่าการรักษาศีลเพียงวันหนึ่ง รักษาศีลร้อยครั้งพันครั้งก็ไม่เท่า คืออานิสงส์ไม่เท่าภาวนา คือทานร้อยครั้งพันครั้งอานิสงส์บุญกุศลไม่มากเท่ากับรักษาศีลเพียงวันหนึ่ง รักษาศีลร้อยครั้งพันครั้ง ก็ไม่มีอานิสงส์มากเท่ากับภาวนา ภาวนาร้อยครั้งพันครั้ง อานิสงส์ก็ไม่มากเท่ากับจิตรวมเพียงครั้งหนึ่ง เท่ากับช้างพับหูงูแลบลิ้น เมื่อศึกษาหาความรู้ดู จึงมีจิตใจที่ตั้งมั่นที่จะภาวนาเพราะอานิสงส์นี้เลิศประเสริฐ แต่ก่อนที่จะภาวนาศีลต้องบริสุทธิ์จึงตัดสินใจรักษาศีล8เมื่อรักษาศีล8ไปพักหนึ่งได้ผลจึงตัดสินใจรักษาศีล227ข้อ โดยได้ฟังธรรมะของหลวงปู่เทศเทศดังสีวัดหินหมากเป้ง ว่า ศีล227ข้อศีล10ข้อศีล8ข้อศีล5ข้อก็คือคุณงามความดี ฆราวาสญาติโยมก็สามารถที่จะรักษาคุณงามความดีหรือศีล227ข้อได้แต่ อย่า อธิษฐานจิต หรือ อย่าใช้คำว่าข้าพเจ้า จะรักษาศีล227ข้อให้มั่นคง และ ไม่ทำลาย คือถ้าจะพูดถึงทางโลกหรือพูดถึงทางธรรมก็เรียกว่าห้ามสมาทาน เพียงแต่ศึกษาดูแล้วก็รักษาปฏิบัติตามนั้น เมื่อรักษาศีล227ข้อบุญกุศลจึงไหลรวมใหญ่ แต่ในวี่แต่ละวันก็ ท่องบนสาธยาย ในนวโกวาทตลอดจากปาราชิกสี่สังฆาทิเสสที่3ไล่ไป จนถึง เสขิยวัตร75เพียรพยายาม ดูแลร่างกายของตัวเองด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยตามเสขิยวัตร75ตั้งแต่เป็นฆราวาส สิ่งสมควรไม่สมควร เริ่มมีสติขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ จึงทราบว่าศีลแต่ละข้อแต่ละข้อก็คือสตินี้เอง ศีลมากก็คือสติมาก ศีลน้อยก็คือสติน้อย เมื่อรักษาศีล227ข้อบุญกุศลจึงไหลรวมเป็นพลังใหญ่ ทำให้จิตของหลวงปู่รวมเพลิบลงเรียกว่ารวมใหญ่ที่ต้นว่าต้นนั้น เมื่อจิตรวมใหญ่ที่ต้นว่าต้นนั้นจึงเกิด สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นหลายอย่างในการล่วงรู้ เหมือนกับจิตนั้นได้พัฒนาจากต่ำขึ้นอยู่ที่สูง เมื่อขึ้นที่สูงแล้วก็สว่างไสวครอบโลกครอบจักรวาล สามารถที่จะรู้เห็นนรกสวรรค์ จิตวิญญาณที่ตายเก่าตายใหม่นี่พูดถึงตั้งแต่เป็นฆราวาสให้ฟัง จึงมีความเชื่อความเลื่อมใสขั้นสุดๆและ ไม่สามารถที่จะอยู่ทางโลกได้เนื่องว่ามรณภัยเตรียมที่จะเข็นฆ่าทำลายอยู่ตลอดลมหายใจเข้าออก จึงตัดสินใจออกบรรพชา ดังที่ได้เล่าไว้ในชีวประวัติดังที่ลูกได้ศึกษาหาความรู้ดู ถ้าไม่อาจไม่หารถ้าไม่มีมรณสติเป็นอารมณ์มันก็ยากลำบาก เพราะต้องหลงโลกหลงสงสารต่อไป ในการรู้ในการเห็น และหลงโลกหลงสงสารต่อไปคิดว่าตัวเองเลิศตัวเองประเสริฐ